สู้
จับเวลา
อืม ได้แล้ว
ฮะฮะ
ไม่เปิดสักที คนกลางซะด้วยนะ
เออไม่ยอมหันมาเลยนะ หันหน้ามาหน่อย กินเรียกให้หันหน้า
ใจเย็นนะ
หันหน้ามาหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
หันหน้ามาหันหน้ามา
เนาะ
หันแล้วหันแล้วกันหันแล้ว ค่อยค่อย รู้แรงดีแล้วรู้แล้วยิ้มแย้มแจ่มใส
ไปกลาง ไปกลางเดียวแต่แล้วจะตีลูกขึ้นแล้วดุด
หันก่อนมาจับเวลาจับเวลาดิจับเวลาดิ
จับจับเพนจับไปแล้ว
จับแล้วจับ
กลางไว้อย่างเดียวนี่
ยังรอบต้องดูรอบครึ่งรอบครึ่ง
จะรีบไปไหนไหนคนนี้
โอ้ยไม่ต้องรีบหร
โอ้ดูบูม
รอเพื่อนส
อก
อุ้ยิบูมไม่ธรรมดาแล้วนะ เขาเขาวิ่งแรงดีทั้งนั้นนะลูก
รอเพื่อนมั้ง ไอ้รอเพื่อนเลยวะนะ
กางเกงเด่นเนี่ยเขาเลยเกงเหลืองเลย
เออเหลืองเลยเหมือนกันนะ
ไปเร่งตอนแรกทำไมเนี่ย
อ๋อโอเค ถ้าทำระยะอย่างเงี้ยโอเค
ผ่านเนาะ
อ่านรู้แหละเขาดูกำลังเขา
ผ่าน
ใช้ได้ ที่สี่นะ
เมื่อกี้แต่ชายสี่
เมื่อกี้สี่เลย
โอ้ลุ้นแบบคนที่ล้มลุกคลุกคลานต้องเอาใจช่วยเนาะสงสาร
ชายใจสู้ โอ้ใช้ได้เลยโอ้บูมแรงดี
บวมใจเย็น
ไปเรื่อยๆลูก
เฮ
ไม่ค่อย้ห่างกันเท่าไหร่
ยใจเย็นใจเย็น
โอ้โหเข้าไปเนี่ยเลยสบายนี่นี่นี่คนนี้
เนาะเกาะกลุ่มกัน อ๋อมีอยู่ท้ายนี่คนหนึ่ง
จบจบ จบ อาจจะสองคนนะครับจบ
ไม่ต้องเอาที่คนเราเกาะกลุ่มไปอย่างเดียวพอ
เราจะเอาไม่ต้องหวังที่อะไรแล้วเอาแค่ผ่าน
เออ เอาแค่เกาะกลุ่ม
ใช่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
วิ่งนี่ไงทุกวันแล้วนะ
จ้ะ
เออสนามเราเองนะ
<laughs>
เอ้ยบะ
ไปแล้วรอบครึ่งไปแล้วเนี่ย
อืมเรา
กินข้าวมาบ้าง
จะก่อย กินโจ๊ก ไม่เป็นไรไม่ไปยังมีแรงไปอีกหน่อย
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสู้ๆสู้ๆ
พอแล้ววิ่งงั้นแล้วพอแล้ว เออวิ่งงั้นพอแล้วนะ
เฮ้ยนู่นไม่ไหวแล้ว
เนี่ยถือว่าเกาะกลุ่มกันอย่างเงี้ยโอเคจบ สบายครับอย่างเงี้ยเด็กๆเงี้ยเล็กๆเงี้ยโอ้โหหายห่วง
ไปแล้วก็ลูก
ประโยชน์หน่อย
เร็ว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 กว่านั้นหน่อย สามนาทีแล้วแม่
ได้แล้ว
โอ้โหเสมอเสมอไม่ต้องสปีดไปเสมอเสมอแล้วเขาออกปีแล้วเขาติดเขาก็
ก็รู้ตัวเนาะเออ
เขารู้ตัวแล้ว สบายผ่านพ้น
ไปลูกเกาะกลุ่มเข้าไปแล้วไปแล้วค่ะลูกเหลือ
อีกหนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาทีลูก
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ไปไปช้าช้านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
หายใจลึกๆ
เอาไป
เฮ
อืม้
ย
จะหล่นเหมือนกันนั่นน่ะแรงอ่ะ
เร็วสู้เขาสู้เขาสู้เขา โอ้ยสู้เขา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 
โอเคจบวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้วนะ
อีกหนึ่งนาทีทันอยู่แล้ว
ข้าวอยู่ตรงนี้
จะสี่นาทีแล้วแม่
ตรงนี้ ต้นนี้
โอ้ยทันทันไปเลยทันทัน
ทันไหมลูกเท่าไหร่ลูกทันไหมลูก
สี่นาทีแล้วแม่ทันทัน
แล้วแล้วลูกแล้วแล้ว
ทัน speed
ไปไวลูกแล้ว
เร็ว
โอ้ยทันทัน
ทันทันทัน พี่หมูทันทัน โอ้ยทันทันทัน
แล้วค่ะลูก แล้วแล้วแล้ว
ว้าทัน อ้าว
แล้วลูกแล้ว สปีดตอนนี้
โอ้ยแม่ โอ้ย